สวัสดีครับ วันนี้จะพามา ดูวิธีการ ตั้งรอบเดินเบาของ รถบรรทุก VOLVO นะครับ ตัวนี้จะเป็น FM13 Smart Eco นะครับ ไม่รู้ว่าตัว FM11 จะทำแบบนี้ได้หรือเปล่า อันนี้ จะเป็นตัว 400 นะครับ ตัว 400 แรงม้าตัวใหม่นะครับ Smart Eco เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟก่อนนะครับ อ้าว ปกติแล้ว รอบเดินเบาของรถเรามันจะอยู่ที่ประมาณ 600 รอบต่อนาทีนะครับ ผมจะทำให้ รอบ เดินเบามัน ต่ำลงมาประมาณนี้นะครับ ประมาณ 500 รอบนะครับ 500 รอบก็จะ ลดลงมา 100 รอบต่อนาทีนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะอันดับแรกก็สตาร์ทเครื่อง เอาไว้ใช้เวลาเราจอดสตาร์ทเครื่องฟรีนะครับฟรีแอร์หรือว่า รอบเดินเบานะครับ โอ้ทำไมสตาร์ทยาวจังเลย มาดูนะครับ ตอนนี้รอบอยู่ที่ประมาณ 600 รอบต่อนาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 600 รอบ 600 หน่อยๆครับ ประมาณ 600 นะครับ เดี๋ยวผมจะ สาธิตเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เอาเท้าไปเหยียบที่ เบรกนะครับ เหยียบที่แป้นเบรกนะครับ เหยียบที่แป้นเบรกค้างไว้นะครับ เดี๋ยว แล้วเรากดปุ่มตัว ลูกศรม้วนกลับอย่างนี้นะครับ ตัว ถ้าเป็นตัวเวลาเราใช้ cruise control มันก็จะเป็นตัวย้อนกลับมาใช้ เหมือน reload นะครับ ปั๊บ เนี่ยครับ รอบอยู่ที่500เด้งขึ้นมาหน่อยนึง เดี๋ยวเรา ลดลงไปสัก500ถ้วนได้ไหม ไม่ได้ เมื่อกี้ทำยังไงไม่รู้ผมก็จำไม่ได้ จะขึ้นได้นะครับ อันนี้ต่ำ ถ้าเราเหยียบค้างไว้นี่จะต่ำมากเลย ไม่ถึง500รอบนะ น่าจะประมาณ490ประมาณนี้นะครับ เกือบเกือบ500รอบ เมื่อสักครู่นี้ผมรู้สึกว่าผมตั้งได้อยู่ประมาณ500นะครับ ประมาณนี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมจำวิธีการไม่ได้แล้ว ต้องไป สอบถามกับอาจารย์สุเทพ ใหม่นะครับ อาจารย์สุเทพจะเป็น training นะครับของ VOLVO Truck นะครับ ต้องไปถามอาจารย์ใหม่นะครับ เพราะว่ายังจำไม่ได้นะครับวิธีการตั้งแบบนี้ ตัวนี้บวกขึ้น น่าจะเหยียบเบรกด้วยหรือเปล่า แต่ถ้าเราจะให้กลับมา รอบสูงเหมือนเดิมก็ แค่ดับเครื่องแล้วก็สตาร์ทเครื่องใหม่มันก็ นี่แหละมันได้แล้วครับเนี่ยตอนนี้เพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มรอบนะครับ เพิ่มรอบ อันนี้จะเป็นไม่เหมือนกันกับ ตัวนี้จะไม่เหมือนกันกับไอตัว ที่เราใช้ PTO นะครับ ตัวที่เราตั้งรอบ PTO ก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ กดที่ปุ่ม Cruise Control มันก็จะถามเราว่าจะใช้ PTO ไหมหรือว่าจะใช้ Cruise Control นะครับ ตัวนี้ก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคครับ ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียง เสียงรอบต่ำมาก ก็ถือว่าโอเคครับผมรอบเครื่องยนต์มาแบบ ต่ำมากนะครับ ระดับการชาร์จไฟก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ 28.8 28.9 นะครับ บางทีก็ถ้าไฟเต็มๆก็อยู่ที่ 29 โวลต์นะครับ รอบตกรอบต่ำไม่มีผลกับ เรื่องเกี่ยวกับพวก แรงดันน้ำมันนะครับ Oil Pressure นะครับ Engine Oil Pressure Engine Oil Temp นะครับ อันนี้จะเป็นอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่มีผลกับแรงดันน้ำมันนะครับ แล้วก็การชาร์จไฟก็ อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ รอบต่ำแอร์ก็เย็นเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าประหยัดน้ำมันขึ้นกว่าเดิมเวลาเราสตาร์ทเครื่องนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม ว่างๆเดี๋ยวผมจะทำคลิป ใหม่ๆ เป็นเทคนิคใหม่ๆนะครับเคล็ดไม่ลับนะครับ มาให้ดู กันเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ